สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของ Spider-Man และ Doctor Strange กันดีกว่าครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมเรื่องราวที่บอกว่าเกี่ยวกับ Doctor Strange เนี่ยจริง ๆ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Doctor Strange ขนาดนั้นหรอกครับ แต่มันเกี่ยวกับ Spider-Man มากกว่านะครับผมและข่าวนี้นะครับ จะเป็นคำยืนยันเลยว่า Spider-Man ทุกภาคนะครับผมทุกภาคย้ำนะครับ ทุกภาคไม่ใช่แค่ทอมฮอลแลนด์นะ แต่รวมไปถึงแอนดรูว์การ์ฟิลด์หรือว่าโทบี้แม็กไกวร์ด้วยเองก็ตามเนี่ยนะครับ Spider-Man ทุกภาคอยู่ใน MCU มาโดยตลอดครับ เรื่องราวนั้นเป็นยังไงนะครับผมเรามาฟังกันเลยดีกว่า ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีบริบทที่ต้องทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะ เราจะค่อยๆอธิบายกันไป เรื่องราวนี้นะครับผมมันเริ่มตรงที่ว่าดันแคนโจนเนี่ยนะครับผมได้ทวิตเตอร์ไปหาสกอตเดริกสันครับ ซึ่งตัวของสกอตเดริกสันนะครับผมเป็นคนกำกับ Doctor Strange ภาคแรกนะครับ แล้วก็จริงๆเขาควรจะเป็นคนที่ได้กำกับภาค 2 ด้วยนะครับผมแต่ตัวของเขาเนี่ยก็ได้ออกมาจากการกำกับภาค 2 นะครับ และ Marvel นะครับผมก็ได้ให้แซมเรมี่มากำกับนะครับผม Doctor Strange ภาค 2 เอง แต่ไอเรื่องนี้มันสำคัญตรงไหนล่ะครับผมจริงๆมันสำคัญทั้งคู่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของสกอตเดริกสันกำกับเองก็ตามเนี่ยหรือว่าตัวของแซมเรมี่กำกับเองก็ตามเนี่ยมันก็พูดและเชื่อมโยงไปถึงการมาถึงของ Spider-Man ตัวอื่นๆจากจักรวาลอื่นๆ เข้ามารวมอยู่ใน MCU ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ เพราะว่าคำตอบของ Scott Derrickson นะครับผมได้ตอบเอาไว้นะครับว่า Spider-Man เนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่ใน MCU หมดนั่นแหละ เราไม่ต้องไปลงลึกมากหรอกครับ เพราะว่าไอ้คำพูดตรงนี้ของตัวของ Scott Derrickson นะมันดูเป็นการตอบแบบอารมณ์แบบตอบไปขำๆมากกว่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่โดยส่วนมากเนี่ยถ้าพูดมาแล้วมันก็น่าจะจริงแหละถูกไหมครับ แต่จุดที่เราควรจะไปสนใจจริงๆเนี่ยนะครับผมคือแซมเรมี่ต่างหากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนกำกับ Doctor Strange 2 ถูกไหมแล้วพอเรามาดูความสัมพันธ์เชื่อมโยงต่างๆเนี่ยตัวของแซมเรมี่นะครับผมมีน้ำหนักมากๆเลยที่จะทำให้ความฝันของการที่จะมาถึงของ Spider-Man ไม่ว่าจะเป็นแอนดรูว์การ์ฟิลด์หรือว่าจะเป็นโทบี้แม็กไกวร์เนี่ยเข้ามาอยู่ใน MCU ด้วยอ่ะดูจะเป็นไปได้มากๆเลยครับแบบว่าได้เห็นหน้าของพวกเขาจริงๆ มากกว่าคำพูดที่ว่าตัวของพวกเขาก็อยู่ใน MCU นะ แบบแซมเรมี่นี่แหละ น่าจะเป็นคนที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงได้นะครับผมยิ่งใน Doctor Strange 2 ที่เขาเป็นคนกำกับเองเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับผมไปสู่ Multiverse ครับพหุจักรวาล แล้วใครกันนะที่เป็นคนที่ทำให้แซมเรมี่เนี่ยดังเป็นพลุแตกในสมัยที่เขาเริ่มมาทำหนังฮีโร่โทบี้แม็กควายยังไงล่ะครับผมทั้งสองคนนี้สนิทกันเป็นอย่างมาก และไม่ว่าตัวของโทบี้แม็กควายเนี่ยจะได้มาเป็นแบบตัวหลักได้มาเป็นตัวเนื้อเรื่องที่ดำเนินไปพร้อมกับ Spider-Man 3 เลยไหม หรืออาจจะโผล่มาเป็นฉากที่ Doctor Strange เปิดประตูไปยัง Multiverse แล้วเห็นตัวของเขามาโหนใยอยู่เนี่ย มันทำให้เป็นไปได้เลยเมื่อมีแซมเรมี่มาอยู่ถูกไหมล่ะครับแซมเรมี่นั้นจะสามารถนำ connection เนี้ยไปสู่ตัวละครที่เกี่ยวกับจักรวาลสไปเดอร์แมนเดิมๆกลับมาได้ทำให้ในช่วงนี้มีข่าวลือมามากมายเลยนะครับผมจากตัวละครของ Spider-Man เวอร์ชันโทบี้แม็กควายเนี่ยจะเข้ามาร่วมกับ MCU ในบทเดิมอะไรแบบนี้ครับก่อนหน้านี้เนี่ยในเวอร์ชันของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ก็ได้มีข่าวมาแล้วถูกไหมครับผมว่าอิเล็กโตรเนี่ยจะมารับบทอิเล็กโตรใน Spider-Man เวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์นะครับอิเล็กโตรจากเวอร์ชันแอนดรูว์ การ์ฟิลด์จะมารับบทในเวอร์ชันของทอมฮอลแลนด์ในคราวนี้นะครับผมโทบี้แม็กควายจากจักรวาลโทบี้แม็กควายก็จะมาเหมือนกันถูกไหมแล้วก็ยังมีข่าวลือมามากมายเลยนะครับผมว่าเดี๋ยวด็อกเตอร์ออคโตปัสเนี่ยนะครับผมก็จะกลับมาเหมือนกันครับคนแสดงก็ใช้คนเดิมเหมือนกันก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยหนังสไปเดอร์แมนเนี่ยนะครับผมจะเปิดศักราชใหม่แห่งวงการฮีโร่เลยนะ Endgame ของเรานี่คือแบบว่าระดับจักรวาลแต่เจอสไปเดอร์แมนเราระดับ multiverse เข้าไปเนี่ยเรียกได้ว่ามาเวลนะครับผมจะพุ่งทะยานแซง DC ไปไกลอย่างแน่นอนครับถ้าสไปเดอร์แมนเป็นอย่างที่ทุกคนวิเคราะห์แล้วแฟนๆเนี่ยอยากให้เป็นจริงๆนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยสไปเดอร์แมนภาค 3 ก็ได้เริ่มถ่ายกันไปแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูว่าบทจะมีอะไรบ้างถึงแม้ว่าในสไปเดอร์แมน3เนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวของโทบี้แม็กควายหรือแอนดรูว์ การ์ฟิลด์มาแต่อย่างน้อยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับผมขอให้มันได้ออกมาเป็นแบบ cameo สั้นๆใน Doctor Strange 2 ก็ยังดีนะครับถ้าเป็นแบบนั้นผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็คงจะดีใจมากๆแล้วก็จะยิ่งรัก Marvel ขึ้นไปอีกเลยและนี่ก็คือข่าวอัปเดตในวันนี้นะครับผมเกี่ยวกับความเป็นไปได้ว่า Spider-Man เนี่ยนะครับผมจะมาอยู่ในหนังเรื่องอื่นของ Marvel ได้ไหมแต่จากคำพูดของ Scott Derrickson เนี่ยนะครับผมเราก็ได้รู้แล้วล่ะว่า Spider-Man เนี่ยอยู่ในจักรวาลเดียวกันแต่สิ่งที่เรารอลุ้นอยู่ก็คือตัวของแซมเรมี่เนี่ยจะทำให้นอกจากจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันแล้วมาปรากฏตัวพร้อมกันได้หรือไม่ครับก็ต้องรอดูกันไปในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมในวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ